อ่านนิยายรักเรื่อง The Misty Song เพลงรักเพื่อน ให้เสียงโดยฝนไหม้ เนื้อเรื่องโดยฝนไหม้ บทที่ 15 ออดิชั่น 3 ฉันคือเธอ บทเพลงสุดท้ายในการออดิชั่นจบลง สายตาของผมยังคงมองกวาดไปยังกลุ่มคนดูตรงหน้า ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวของผมร้อนเผาไปหมด เพลงที่เราใช้สำหรับออดิชั่นในวันนี้นั้น 2 เพลงแรกเป็นการโหวตกันของเพื่อนๆทุกคนในวง แต่เพลงสุดท้าย เพลงฉันคือเธอ คือเพลงที่ผมขอกับเพื่อนๆว่าจะเล่น เพราะครั้งสุดท้ายที่ผมได้ฟังเพลงนี้ นั่นก็เป็นตอนที่แก๊ปร้องมันออกมาในวันที่เขาเดินออกจากวงไป ผมจึงอยากร้องเพลงนี้เพื่อแก๊ปด้วย ที่มอบโอกาสให้ผมได้มายืนอยู่ตรงนี้ และได้สัมผัสกับความรู้สึกที่สุดยอดแบบนี้ เสียงปรบมือดังออกมาจากกลุ่มคนดูที่มีจำนวนไม่มาก แต่มันก็ทำให้ผมภูมิใจไม่น้อยเลยทีเดียว เป้ ป๋อง บูม และหนึ่ง ทุกคนเดินออกมายืนรวมตัวกันข้างๆผมด้านหน้าเวที ขอบคุณครับ พวกเราตะโกนขอบคุณทุกคนพร้อมกัน และโค้งตัวให้กับกลุ่มคนดูเบื้องหน้า ก่อนที่จะได้รับเสียงปรบมือกลับมาอีกครั้ง และพวกเราก็เดินลงจากเวทีไป เรากลับมาอยู่ในห้องพักนักดนตรีอีกครั้ง ทุกคนเดินมาแปะมือกัน กอดกัน เพราะพวกเรารู้ดีว่าเราทำมันออกมาได้อย่างเต็มความสามารถแล้ว เจ๋งมากเลยดุ๊ก บูมเดินมากอดคอผมด้วยความดีใจ ไงล่ะ ตอนแรกมึงไม่มั่นใจในตัวไอ้ดุ๊กมันไม่ใช่เหรอ ป๋องพูดแซวบูม มึงก็อย่าไปพูดถึงอดีตสิวะ บูมตอบแก้เขิน <laughs> หนึ่งหัวเราะ ในขณะที่กำลังเก็บเบสของตัวเองเข้ากระเป๋า รู้สึกไงบ้าง เป้ยิ้มแป้นหันมาถามผม โคตรสนุกเลย ผมตอบเสียงดัง เพราะแม้แต่ในตอนนี้ผมก็ยังไม่หายตื่นเต้นเลย ดีแล้ว เป้ตอบอย่างมีความสุข ในขณะที่เขาเองก็กำลังเก็บสัมภาระอยู่เช่นกัน ต่อไปพวกเราได้สนุกกันมากกว่านี้แน่ บูมที่ยืนสะพายกระเป๋ากีตาร์อยู่พูดกับทุกคน <laughs> หนึ่งยังหัวเราะไม่หยุดด้วยความอารมณ์ดี กลับกันเถอะ พวกเราทุกคนเดินออกจากห้องพักนี้ด้วยความร่าเริงเฮฮา ตอนนี้ทุกคนไม่ได้สนใจเลยว่าผลลัพธ์ของการออดิชั่นมันจะออกมาเป็นยังไง พวกเราแค่กำลังรู้สึกว่าเราทุกคนสนุกมากและมีความสุขมากๆกับโชว์ที่เพิ่งจบลงไป เวลา 18 นาฬิกา พวกเรากลับมาก่อน เพราะพี่หยองบอกพวกเราว่าทางร้านจะแจ้งกลับมาที่พี่แกอีกครั้ง เมื่อได้ผลสรุปของการออดิชั่น ว่าวงของเราจะผ่านหรือไม่ เพราะในวันเดียวกันก่อนที่พวกเราจะเข้าไปออดิชั่นนั้น ก็มีวงอื่นๆอีกหลายวงที่เข้ามาทดสอบเช่นกัน เอ้า ชน ป๋องเป็นคนชูแก้วเครื่องดื่มสีเหลืองมีฟองขมๆขึ้นมา และตะโกนเปิดงานปาร์ตี้ของพวกเรา ในระหว่างที่รอผลแบบยังไม่รู้ว่าจะได้คำตอบเมื่อไหร่ พวกเราก็เลยกลับมาจัดปาร์ตี้เล็กๆกันที่ห้องซ้อมดนตรีที่ตั้งอยู่ในโรงงานของครอบครัวบูม เสียงเพลงที่เราเปิดดังอยู่ในห้อง สร้างบรรยากาศให้สนุกคลึกครื้นได้เป็นอย่างดี เสบียงมาเพิ่มแล้วครับ บูมที่รับคำสั่งซื้อมาจากแฟนของตัวเอง เดินถือถุงอาหารและขนมมาพรุงพรัง มาค่ะ เดี๋ยวหนูช่วย ธัญญาเดินมารับของต่อจากบูมส่วนหนึ่งไป หนักมากเลย แฟนไม่สนใจเลย บูมทำเสียงออดอ้อนริบบิ้นที่กำลังเตรียมกับแก้มใส่จานอยู่ อย่ามาเยอะ คำเดียวสั้นๆของริบบิ้นทำให้บูมเงียบ และเดินคอตกกลับมานั่งที่โซฟาตัวประจำของพวกเรา <laughs> เสียงหัวเราะลั่นระเบิดออกมาจากผม เป้ หนึ่ง และป๋อง รวมไปถึงธัญญาที่ยืนอยู่กับริบบิ้นด้วย เพิ่งเคยเห็นจะตาก็วันนี้ละวะ กลัวเมียหัวหดเลยนี่หว่า <laughs> ผมแซวบูมและยังหัวเราะไม่หยุด จริงๆผมก็รู้อยู่แหละว่าบูมมันกลัวริบบิ้นมาก แต่พูดตามตรงว่าผมไม่คิดเลยว่ามันจะกลัวมากขนาดนี้ มึงหัวเราะมากไปไรดุก <laughs> เพราะแบบนี้ไง กูถึงไม่กล้ามีแฟน ป๋องพูดขึ้น ไม่อยากมี หรือไม่มีใครเอาจ๊ะป๋อง ริบบิ้นตอบกลับ <laughs> น้ำพุ่งออกจากปากของเป้ เมื่อได้ยินประโยคเด็ดที่ริบบิ้นใช้จัดการเชือดเจ้าจ๋อป๋องแบบนิ่มๆ ไม่น่าพูดเลยกู ป๋องนั่งหน้าเจือนไปเลย ตอนนี้ทุกคนเริ่มหันมาหัวเราะป๋องแทนแล้ว ปาร์ตี้ดำเนินต่อไปอย่างสนุกสนาน ทุกคนเริ่มกลุ่มๆกันแล้ว โดยเฉพาะริบบิ้นสาวแกร่ง ที่ตอนนี้มาเต็มสุดๆ เพราะเธอเริ่มออกลีลาเต้นแบบเบาๆ มึงว่าวงเราจะผ่านไหมวะ ผมเป็นคนจุดประเด็นและเริ่มพูดเกี่ยวกับเรื่องของผลการออดิชั่น ใครจะรู้ ถามทำไมอ่ะ เป้ตอบและถามผมกลับ ในขณะที่เจ้าตัวกำลังจะยกแก้วขึ้นดื่ม คิดมากอีกแล้วเหรอเนี่ย เป้ย้ำ เปล่า ก็แค่ลองถามดู ผมตอบแบบไม่มั่นใจ ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ พวกเราทำดีที่สุดแล้ว บูมพูด พร้อมกับยื่นแก้วของเขามาชนกับผม ผ่านอยู่แล้วเว้ย ไม่ต้องห่วง ป๋องที่หน้าแดงระเรื่อเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ พูดออกมาด้วยความมั่นใจ หนึ่งที่ยืนคีบน้ำแข็งใส่แก้วของตัวเองอยู่ ใช้ที่คีบน้ำแข็งชี้มาทางป๋องแล้วก็พูดว่า ถูกต้องที่สุด <laughs> ฮ่าฮ่า ผมหัวเราะออกมาบ้าง เข้าข้างตัวเองเก่งกันจริงๆนะพวกมึงสองคนเนี่ย ผมมองไปที่ป๋องและหนึ่ง แน่นอนสิวะ พวกเราธรรมดาที่ไหนกัน ป๋องเริ่มเมาแล้วล่ะ แง่ล่ะ พวกมึงอะเมฟ แต่กูเนี่ยสิ ไม่ได้เมฟเหมือนพวกมึงนี่หว่า ผมไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งอะไรเลยสักนิด แถมต้องมาอยู่ในวงที่เพื่อนๆเก่งกันขนาดนี้ ก็เลยรู้สึกกลัวอยู่เหมือนกัน แล้วไอ้ความรู้สึกกลัวที่ผมพูดถึงเนี่ย มันคือความกลัวที่อาจจะกลายเป็นตัวถ่วงของเพื่อนๆนี่แหละ คิดมากสมกับเป็นดุ๊กจริงๆ เป้มองหน้าผม ก่อนที่จะยิ้มและส่ายหน้าเบาๆ ก็จริงนี่หว่า ผมตอบกลับ แล้วก็เอนตัวพิงกับพนักของโซฟา เพื่อนๆทั้งสี่คนเงียบ และมองตรงมาที่ผม ก่อนที่เป้จะเป็นคนพูดขึ้นมาว่า ดุ๊กทำได้ยอดเยี่ยมมาก เป้พูดอย่างจริงจัง ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยเพื่อน เพื่อนๆทุกคนยื่นแก้วเครื่องดื่มของตัวเองขึ้น และยื่นตรงมาทางผม ยินดีต้อนรับนักร้องวง TRM คนใหม่อย่างเป็นทางการ เป้พูด ผมยื่นแก้วเครื่องดื่มของผมไปหาทุกคนเช่นเดียวกัน ก่อนที่จะพูดว่า ขอบคุณเว้ย Let's party guys ริบบิ้นที่กำลังเมาได้ที่แล้ว สวมแว่นแฟชั่นหลากสี เต้นประกอบเพลงอย่างเมามัน โดยมีธัญญาที่เต้นแบบเขินๆอยู่ด้านข้าง เมียมึงแม่งเมาแล้วอย่างกับคนละคนเลยวะ ผมพูดกับบูม เดี๋ยวมึงก็ชิน บูมตอบผม ในขณะที่ตัวเองกำลังโดนริบบิ้นลากตัวให้ลุกขึ้นไปเต้นด้วยกัน เวลา 20 นาฬิกา ปาร์ตี้ของสายแดนซ์จบลงไปอย่างสวยงาม อันเนื่องมาจากการที่สาวน้อยริบบิ้น ฟุบหลับไปบนโซฟายาวอีกตัวที่ตั้งอยู่ในห้องนี้ หลังจากการดื่มและแดนซ์กระจาย พวกเรายังคงคุยเรื่องสัพเพเหระกันไปเรื่อยๆ ซึ่งหลายคนที่เริ่มเมาก็กลายเป็นส่างเมาเรียบร้อยแล้ว หนูเมาหรือเปล่าเนี่ย หนึ่งถามธัญญาแฟนของตัวเองด้วยความเป็นห่วง นิดหน่อยค่ะ แค่มึนๆ ธัญญาที่ฟุบอยู่ข้างๆหนึ่งตอบกลับ จะกลับบ้านก่อนไหม หนึ่งถามต่อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยกลับพร้อมกันก็ได้ ธัญญาพูดโดยที่เธอหนุนตักของหนึ่งอยู่ พี่หนึ่งรอฟังผลออดิชั่นกับเพื่อนๆก่อนดีกว่า ป๋องที่กำลังจะยกแก้วขึ้นดื่มชะงักไปเมื่อได้ยินธัญญาพูด เออว่ะ นี่มันนานเกินไปหรือเปล่าวะ ผมเอะใจขึ้นมาและเริ่มถามเพื่อนๆมันก็นานไปจริงๆนั่นแหละ เป้พูดขึ้นมาบ้าง หรือว่าจะไม่ผ่านจริงๆวะ <laughs> บูมพูดและหัวเราะ ซึ่งทำให้ผมเซอร์ไพรส์นะ ที่บูมพูดออกมาแบบนี้ ทั้งๆที่ก่อนเราจะเข้าไปออดิชั่น ไอ้หมอนี่เป็นคนที่เครียดมากที่สุดเลย มึงอย่าพูดแบบนั้นสิวะ กูเริ่มใจคอไม่ดีแล้วนะ ดูเหมือนป๋องจะยังยกแก้วน้ำของตัวเองไม่ขึ้น ลองโทรหาพี่หยองดูไหม เป้เสนอ กูโทรไปเรียบร้อยแล้ว แต่แกไม่รับสาย หนึ่งตอบโดยที่ยังคงดื่มอยู่ และใช้อีกมือหนึ่งลูบหัวกล่อมธัญญาเอาไว้ มึงโทรไปตอนไหนเนี่ย ผมถามหนึ่ง ก็ตอนกูออกไปเยี่ยวไง หนึ่งเล่า กูร้อนใจอยากรู้ ก็เลยแอบโทรหาพี่หยองก่อนแล้ว เฮ้ย ผมถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ตอนนี้ทุกคนเริ่มออกอาการซึมกันไปนิดหน่อย เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลย ว่าเราจะเจอกับผลลัพธ์แบบไหนกันแน่ ปีน เสียงแตรของรถยนต์คันหนึ่งดังขึ้น หลังจากที่เวลาผ่านไปอีกสักพักใหญ่ รถใครวะเนี่ย มาเอาป่านนี้ บูมพูดและลุกขึ้นเดินออกไปดูทางต้นเสียงที่ว่า อ้าวพี่ บูมพูด หลังจากที่เปิดประตูไปมองต้นเสียงแล้ว ใครวะมึง ผมชะโงกคอถาม กะแล้วว่าต้องมาสุมหัวกันที่นี่ พี่หยอง พวกเราพูดออกมาพร้อมกัน ผลเป็นไงพี่ ป๋องลุกขึ้นถามทันทีโดยไม่สนใจเรื่องอื่น ใจเย็นๆดิ ให้กูนั่งก่อนเถอะ โถพี่ พวกผมร้อนใจจะแย่อยู่แล้ว หนึ่งพูดขึ้น ผมโทรไปพี่ก็ไม่รับสายเลย กูไม่ว่างเว้ย แถมลืมโทรศัพท์ไว้ในรถอีก พี่หยองตอบและนั่งลง เบียร์ไหมพี่ เป้ถามพี่หยอง น้ำอัดลมดีกว่าวะ พี่ไปเติมมาแล้ว แฮงอยู่เนี่ย พี่หยองตอบ ไปนั่งดริ้งสบายใจ ปล่อยน้องๆนั่งเครียดรอผลอยู่ เฮ้ย คนเรา ป๋องพูดประชดพี่หยอง ถุย ปาร์ตี้กันเละขนาดนี้ เครียดบ้านมึงสิ ตกลงยังไงพี่ ผ่านไหม ผมถามพี่หยอง และเริ่มถูมือไปมา ตอนนี้ทุกคนเงียบ และรอฟังสิ่งที่พี่หยองกำลังจะพูดออกมา คืองี้ หนูไปฉี่ก่อนนะ ธัญญาลุกขึ้นมาบิดตัวและหาวอร์ด โดยที่ไม่ได้สนใจเหตุการณ์รอบตัวเลย เออ แฟนกู หนึ่งได้แต่มองเมอและส่ายหน้า ต่อเลยพี่ ผมลุ้นใจจดใจจ่อ คือว่าพวกมึงต้องกลับไปเล่นที่ร้านเดอะลาร์กโรสอีกทีวันอาทิตย์หน้า พี่หยองพูดกับพวกเราด้วยใบหน้านิ่งๆ หมายความว่าไงอะพี่ บูมทำหน้าเครียด นี่ต้องไปเล่นให้เขาดูอีกรอบเหรอ บูมที่ยืนกอดอกอยู่ด้านหลังผมถามต่อ อืม พี่หยองตอบแค่สั้นๆ อะไรวะ กูไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้นะเนี่ย ป๋องพูดและหันไปมองบูม ทำไมอะพี่ แค่รอบเดียวตัดสินไม่ได้เหรอ พวกเรากระจอกขนาดนั้นเลยเหรอ หนึ่งยิงคำถามในอารมณ์ที่มีความไม่พอใจอยู่ พวกมึง ผมเรียกทุกคน กูขอโทษนะ กูผิดเองแหละที่ทำได้ไม่ดีพอ ผมก้มหน้ายอมรับชะตา เพราะหากจะมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เราออดิชั่นกันไม่ผ่าน มันก็คงเป็นเพราะผมนี่แหละ เฮ้ย อย่าคิดแบบนั้นสิดุ๊ก เปจับที่หน้าขาของผม และเริ่มพูดปลอบใจ พวกเรามาพยายามกันใหม่ ครั้งต่อไปทำได้แน่ๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ พวกมึงทุกคนเลย พี่หยองพูดแทรกขึ้น กูพูดแล้วเหรอว่าพวกมึงต้องกลับไปออดิชั่นใหม่ พี่หยองยิงคำถามใส่พวกเรา และกวาดสายตามองทุกคน ก็พี่เพิ่งตอบอืม เมื่อกี้ตอนที่ผมถาม บูมทักท้วงขึ้น ก็หมายถึงว่าพวกมึงต้องกลับไปเล่นที่ร้านอีกวันอาทิตย์ ตอน4 ทุ่ม ออดิชั่นบ้าอะไรตอน4 ทุ่มอะพี่ ผมถามด้วยความงง แล้วใครบอกให้พวกมึงไปเล่นออดิชั่นอีกทีล่ะครับ ประโยคนี้ของพี่หยองทำให้ทุกคนเริ่มตาโต และจ้องมองไปที่พี่หยองแบบไม่ละสายตา งั้นก็หมายความว่า ผมพูด เออ พี่หยองยิ้มตอบ เขาให้ผ่านฉลุย แล้วก็บอกพี่มาด้วยว่าให้พวกมึงเตรียมตัวให้พร้อม เพราะพวกมึงจะได้เล่นเป็นวงเปิดให้วงทูโทนในวันอาทิตย์หน้านี้เลย แม้ว่าพี่หยองพูดจบแล้ว แต่ทุกคนก็เงียบอยู่ดี รวมถึงตัวผมเองด้วย ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมันเหมือนกับว่าสมองของพวกเราประมวลผลไม่ทัน หมายความว่า ป๋องพูด พวกเราได้กลับไปเล่นเหมือนเดิมแล้ว เป้พูดต่อ แล้วได้เล่นเปิดให้วงที่เพิ่งดังขึ้นมาด้วย บูมพูดปิดท้าย ก็เออสิวะ พี่หยองตอบ yes วู้ เสียงดีใจของพวกเราผสมปนเปกันไปหมด พวกเรากระโดดไปมาดีใจเหมือนเด็กๆ โดยมีพี่หยองที่นั่งยิ้ม และส่ายหน้าให้กับความมึนของพวกเราทุกคน เงียบๆหน่อยโว้ย เสียงของริบบิ้นก็ดังขึ้นมาจากโซฟาที่เธอนอนอยู่ พวกเราทุกคนเงียบ และหันกลับไปมองตรงโซฟายาวที่ริบบิ้นนอนหลับไปเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ และภาพที่เราเห็นพร้อมกันก็คือ ริบบิ้นที่อยู่ในชุดสีขาวล้วน เธอกำลังค่อยๆใช้แขนสองข้างของเธอพยุงตัวเองขึ้นมา แล้วค่อยๆลุกมานั่ง จ้องเขม็งมาทางพวกเรา สายตาอันแสนดุดันของริบบิ้น ที่มองผ่านเส้นผมที่ปิดบังใบหน้าของเธออยู่ มันทำให้ผมอดคิดถึงหนังเรื่องหนึ่งที่มีผีขึ้นมาจากบ่อน้ำไม่ได้ หนวกหูจริงๆ คนจะหลับจะนอน ถึงแม้ว่าพวกเราจะเพิ่งดีใจกับผลออดิชั่นที่ออกมา และเราอยากจะปาร์ตี้กันต่อมากแค่ไหน เสียงโวยวายของริบบิ้นที่ดังขึ้น ก็ทำให้ทุกคนถึงกับสยอง และรีบแยกย้ายกลับบ้านทันทีด้วยความขนหัวลุก โดยไม่เว้นแม้แต่ผู้ใหญ่อย่างพี่หยอง จบตอนแล้วนะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฝนไหม้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้คุณพลาดนิยายเสียงตอนใหม่ และนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากครับ